สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับสวัสดีครับ วันนี้พบกับครูในกฎหมายอาญานะครับในส่วนของโทษ และวิธีการเพื่อความปลอดภัยในหมวด3ก่อนที่เราจะไปสู่รายละเอียด เรารู้จักคำว่าโทษไหมครับโทษคืออะไร โทษคือ การลงโทษที่ลงกระทำความผิดลงกับผู้ทำความผิดตามกฎหมายอาญาจำไว้นะครับคำว่าโทษเนี่ย จะมีในกฎหมายอาญาและพรบอื่นๆนะครับแต่ว่าโทษไม่ใช้ในกฎหมายใดครับ แค่ไม่มีคำนี้เลยในกฎหมายใด ครูเคยอธิบายแล้วในกฎหมายนี้นะ ไม่ใช่แพ่งก็มีโทษนะครับ ก็มีโทษ คำว่าโทษนะครับจะ ไม่ลงไม่มีคำว่าโทษเลย นะครับ พี่เคยสอน หมุนให้มันหมุนให้มันหมุนใครก็ได้หนึ่งคนไปเทียบ โอเค เอาพวกเราไปบอกเองก็ได้ คำว่าโทษ จะไม่ลงเลยในกฎหมายรัฐธรรมนูญ เขาผิดตอ จะไม่มีในกฎหมายรัฐธรรมนูญส่วนมากจะมีในกฎหมายอาญา กฎหมายแพ่งพาณิชย์ก็มีแต่โทษในกฎหมายแพ่งพาณิชย์เนี่ยเป็นโทษอะไร โทษอะไร เป็นโทษปรับใช่ไหมแล้วก็เกี่ยวกับทรัพย์สินยึดทรัพย์สิน หรือว่าการ ส่วนใหญ่แต่ว่าทางอาญาเนี่ย กฎหมายอาญาเป็นกฎหมายหลักที่ใช้คำว่าโทษนะดูมาตรา18อันนี้เขานิยมออกข้อสอบนะแต่เวลาเขาออกเขาจะออกยาก เขาอาจจะมีวิธีการถามซับซ้อนเดี๋ยวครูจะวันหลังถ้าเพื่อนมาครบเดี๋ยวครูจะให้มีแนวข้อสอบให้พวกเรา โทษสำหรับลงแก่ผู้กระทำความผิดมีดังนี้ โทษที่ร้ายแรงสุดคือโทษอะไร ประหารชีวิต โทษที่สอง จำคุกจำคุกโทษที่สามกักขังโทษที่ปรับและโทษสุดท้ายคือริบทรัพย์สิน โทษไหนเบาสุดครับ ปรับไม่ใช่ ริบทรัพย์สิน มันจะมีวงเล็บ1วงเล็บ2วงเล็บ3วงเล็บ4วงเล็บ5โทษหนักสุดคือวงเล็บ1คือโทษประหารชีวิต ประหารชีวิต ต่อมาจำคุกเรามักจะได้ยินคำว่าจำคุกอะไร เหมือนเพื่อนพูดเมื่อกี้นี้ จำคุกอะไรตลอดชีวิตในกรณีการทำความผิดที่ เป็นการทำความผิดที่มีโทษหนักครับเขาจะโทษหนักในประเทศไทยนะครับจะมีอยู่2สถานหนักๆเลยนะ ก็คือประหารชีวิต จำคุก แล้วต่อมากักขังแต่ส่วนใหญ่เราจะได้ยินแค่ประหารชีวิตกับจำคุก ปรับกับริบทรัพย์สินในกฎหมายอาญามักไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นะครับส่วนมากจะเป็นในกฎหมายแพ่งพาณิชย์ แต่ก็ยังใช้อยู่ แต่กักขังกับการฝากขังคนละอย่างกันนะ ถ้ากักขังเนี่ยคำว่าลงโทษเนี่ยหมายความว่า คำว่าลงโทษหมายความว่าโดนจับหรือยังเนี่ย ในมาตรา18โดนจับยัง โดนจับยัง อยู่ในชั้นไหนเนี่ยถึงจะใช้มาตรา18ได้ เนี่ยเวลาเขาจะถามต้องสอนอยู่ในชั้นไหนครับ กูบอกแล้วว่ามี2ชั้นใช่ไหม เวลาก่อนจับเป็นผู้ต้องสงสัยพอจับมาแล้วเป็นผู้ต้อง ชั้นอะไรครับผู้ต้องหาชั้นแรก เราต้องพลิกแพลงไปตามนี่เขาด้วยนะ ชั้นอะไร ไม่หมายถึงว่าเวลาเขาจับเรามาแล้วนี่เราอยู่ในตำรวจ ชั้นเป็นผู้ต้องหายังเป็นผู้ต้องหาอยู่นะ แล้วเป็นชั้นอะไร สอบสวนชั้นสอบสวนใช่ไหมครับชั้นสอบสวนก็จะต้องเรียกมาเฮ้ยไป ฆ่าเขาจริงเหรอเมื่อวานนี้ต้องถามแต่วิธีการจะถามตรงว่าไปฆ่าเขาจริงได้ไหม เราต้องใช้จิตวิทยาในการสอบสวนสืบสวนนะครับ ถึงจะได้ข้อมูลข้อเท็จจริงที่เป็นประโยชน์ต่อเคยได้ยินคำว่าเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีไหม ครับเป็นยังไงครับแปลว่าเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี ผู้ต้องหาให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีนะเคยยินไหมฮะ ผู้ต้องหาให้การ เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีก็หมายความว่าผู้ต้องหาเนี่ย ไม่ได้ให้การภาคเศษคำว่าให้การภาคเศษแปลว่าปฏิเสธเช่น ได้เมื่อวานไปฆ่า นิ่งนะครับเงียบสงบ ผู้ต้องหาแบบนี้คือ ให้การภาคเศษคือปฏิเสธอย่างเดียวเลยไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่รู้ไม่รู้เพราะเขาต้องการที่จะไปสู้ในชั้นศาลครับงั้นเมื่อจับกุมมาแล้วเนี่ย <coughs> ไม่เรียกว่าจับกุมเมื่อจับมาแล้วเนี่ย ก็จะมาต้องสอบสวนก่อน ในการสอบสวนเนี่ยเรียกว่าผู้ต้องหาได้แล้วนะครับแต่ไม่เรียกว่าจำเลยเป็นเด็ดขาดนะครับเพราะเขายัง ได้สรุปกฎหมายไทยเนี่ย จนกว่าจะพิพากษา จึงจะเรียกว่า เป็นผู้ที่รับโทษแล้วไม่บริสุทธิ์ถ้าเขายังไม่พิพากษาถือว่าบริสุทธิ์อยู่นะครับให้ถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ต่อมาเอาง่ายๆนะครับคุณจะเรียงโทษเนาะโทษหนักสุดของไทยนะครับก็คือโทษทางอาญาที่หนักสุดในมาตรา18มี3สถานนะครับได้แก่ประหารชีวิตจำคุกกักขังนะครับ ส่วนวงเล็บ4วงเล็บ5ปรับวงเล็บ10นั้นเป็นโทษเบานะครับ หรือลหุโทษนั่นเองเข้าใจไหมครับ มันจะมีลหุโทษใน ใน วงเล็บ4วงเล็บ5บ้าน ครูอยู่ในกลุ่มนี้หรือยังกลุ่มติวรวมเราใหญ่อยู่ด้วยใช่ไหม เดี๋ยวจะเข้าไปด้วยอยู่ใน2กลุ่มเลยนะครับ หรือจะอยู่ในกลุ่มแค่กลุ่มเราก็ได้ไม่เป็นไร แต่ว่าเวลาพวกเราจะใช้รูปครูจะให้บัสกับเพื่อนเนี่ย โน้ตรูปทุกวันเดี๋ยวครูจะดึงเข้าไปในกลุ่มนี้อ่ะนี้มาดูวงเล็บ2นะครับไม่ใช่วงเล็บ2ถูกต้องละ วรรค2นะครับถ้าอย่างนี้นะครับอันนี้คือมาตรานะดูนะ อันนี้หมวด3หมวดนี่คืออะไรครับการจัดกฎหมายเป็นหมวดหมู่ หมวด3ว่าด้วยเรื่องแล้วโทษและวิธีการเพื่อความปลอดภัย เนี่ยส่วนที่1โทษ แสดงว่าหมวด3นี่ แยกมาพูดถึงเรื่องโทษพูดถึงมาตรา18นะครับโทษสำหรับลงแก่ผู้ทำความผิดมีดังนี้มี5สถานจำไว้นะครับโทษมี5สถานสถานหนักกี่สถานครับ3สถาน ประหารชีวิตจำคุกกักขังเบาครับกี่สถานครับ2ได้แก่ปรับกับริบทรัพย์สินนะครับ ทีนี้อันนี้เรียกว่าวงเล็บครับวงเล็บคืออนุมาตราจำไว้นะวงเล็บ1อนุมาตรา1อนุมาตรา2อนุมาตรา3อนุมาตรา4อนุมาตรา5แต่นักกฎหมายจะนิยมเรียกสั้นว่าวงเล็บ วงเล็บ1มาตรา18วงเล็บ1มาตรา18วงเล็บ2แต่ถ้าเป็นตรงนี้นะครับ ไม่ใช่อนุมาตรานะครับตรงถัดมาเนี่ยเรียกว่าวรรค2ครับวรรคส่วนบนเรียกว่าวรรค1วรรค1วรรค2โอเคกูเจาะแบบเร็วๆนั่นเอง วรรค2นะครับวรรค2รับบัญญัติว่าโทษประหารชีวิตและโทษจำคุกตลอดชีวิตมิให้นำมาใช้บังคับแก่ผู้ซึ่งกระทำความผิดในขณะที่มีอายุต่ำกว่า18ปีเขียนเลยครับ โทษประหารชีวิตและจำคุกตลอดชีวิต ไม่ให้นำมาใช้นะครับเขียนด้วยความเข้าใจแก่ ผู้ซึ่งกระทำความผิดในขณะที่มีอายุต่ำกว่า18ปี เพราะบุคคลที่ต่ำกว่า18ปีนั้นยังถือว่าเป็น เด็กและเยาวชนนะครับต่ำกว่า18ปีนะครับ17ปีใช้ได้ไหม ก็ไม่ได้อีกใช่ไหม 17.3 ก็ไม่ได้อีก 17.9 ก็ยังไม่ได้เลยนะครับ แต่ถ้า18ปีถือว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วแต่เขายังไม่บรรลุนิติภาวะนะครับ ก็ลงโทษได้นะครับ วรรค3ในกรณีผู้ซึ่งกระทำความผิดนะครับในกรณีผู้ซึ่งกระทำความผิดในขณะที่มีอายุต่ำกว่า18ปี ได้กระทำความผิดที่มีระหว่างโทษประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตให้ถือว่าระหว่างโทษดังกล่าว ได้เปลี่ยนเป็นระหว่างโทษจำคุก50ปีนะครับ ฟังนะครับเขาไม่ให้เอาโทษ ประหารชีวิตและจำคุกตลอดชีวิตมาลงก็จริง แต่ถ้าเขาทำความผิดนะครับเขาต่ำกว่า18ปีเขา17ปี9เดือนนะสมมติหรือ17ปี3เดือนก็ตามเขาทำความผิดปุ๊บให้เปลี่ยนโทษนะ ถ้าโทษที่เขาทำเนี่ยเป็นโทษที่มีการประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตเนี่ยถ้าเขา17ปี3เดือน ให้เขาแค่ ลงโทษจำคุก50ปีเท่านั้นจำไว้นะ นั่นหมายว่าก็ต้องลงโทษเขาอยู่ดี แต่นะครับถ้าบุคคลนั้นเล็กมากนะครับ อายุ2ขวบ3ขวบ4ขวบสมมตินะ2ขวบก็คงไม่ลุกขึ้นมาทำความผิดหรอกเนาะครับ7ขวบ8ขวบ9ขวบเนี่ย ศาลต้องส่งศาลภายใน24ชั่วโมงนะครับเพื่อให้ศาลวิเคราะห์พินิจศาลพินิจนะว่าจะทำไงถ้าคดีมันมากถ้าเด็ก8ขวบหรือ9ขวบเอากรรไกรไปทิ่มคอผู้ตายนะครับ แล้วเลือดพุ่งออกมาผู้ตายเสียชีวิตทันทีเนี่ยตัดเส้นเลือดใหญ่เนี่ยในเคสนี้เนี่ยศาลอาจจะ พิเคราะห์ว่า ควรให้เด็กคนนี้อยู่ในสถานพินิจครับคุ้มครองเด็กซึ่งถ้าหากว่า เล็กมากเกินไปก็จะต้องมา ตั้งกรรมการในการดูแลเขาส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเด็กจะต้องอยู่ในสถานพินิจคุ้มครองเด็กและเยาวชนเรียกการทำอย่างนี้ว่าพินิจ การพินิจนะครับการพินิจนะครับ การพินิจเนี่ยต้องมีการสืบสอบด้วยนะครับสืบสอบก็คือแสวงหาข้อเท็จจริงว่าเอ๊ะบริบทเด็กเป็นยังไงถ้าจะให้เด็กอยู่เป็นยังไงแล้วเด็ก ถ้าให้เขาไปอยู่ในสถานพินิจเขาจะอยู่ได้ไหม นะครับก็ต้องมีการเขาเรียกว่ามีการสืบสอบและพินิจด้วยนะครับ มีการสืบสวนและพินิจนะก่อนที่จะให้เขาอยู่ในสถานพินิจนะครับเพราะว่าพฤติการมันมากนะครับการทำความผิดเนี่ยเอากรรไกรตัดเส้นเลือดใหญ่ซึ่งวิสัยเด็ก9ขวบเนี่ยเขาจะ ทำไม่ได้แต่บังเอิญ เขาไปเห็นใน TikTok เขาก็เลยมาทำตาม เช่นนี้เนี่ยศาลอาจจะให้อยู่ในสถานพินิจแต่ต้องสืบก่อนก่อนที่จะพินิจเป็นยังไงถ้าให้เขาอยู่เป็นยังไงถ้าเขาออกไปเอ๊ะจะเป็นยังไงถ้าออกไปก็มีการติดตาม กับผู้ปกครองหรือผู้ดูแลครับอย่างเงี้ยเป็นต้นนะนี่แต่หลักใหญ่ใจความสรุปนะครับในมาตรา 18 นี้นะครับ ก็คือโทษมี 5 สถาน โทษหนักมี 3 โทษเบามี โทษเบาเรียกว่าลหุโทษนะครับ วรรค 2ถ้า ห้ามเอาโทษประหารชีวิตและจำคุกตลอดชีวิตไปใช้แก่คนอายุ
จำกัด
ถ้าเขาทำโทษความผิดถึงขั้นนี้ให้จำคุกเขาแค่ เยี่ยมนี่ครับคือ keyword นะครับต่อมามาตรา 19 นะครับ มาตรา 19 บัญญัติว่าผู้ใดต้องโทษประหารชีวิตให้ดำเนินการด้วยวิธีเราคิดว่าวิธีอะไรครับตอนนี้ประเทศไทยเรา
ฉีดยา
เก่งมากนะครับอันนี้ชื่ออะไรนะชื่อเรา
ประการ
ปาการรับผิดชอบดีมาก แล้วมาทุกครั้งเลยนะปาการ ฉีดยาพิษใช่ไหมครับฉีดยาพิษเขาเรียกว่าฉีดยาหรือสารพิษให้ตายครับ ฉีดยาหรือสารพิษให้ตายซึ่งสมัยก่อนเนี่ยถ้า วกกลับไปถึงโทษของเราเนี่ยก่อนจะฉีดยาเนี่ย มีการยิงนะครับ ยิงเอาไปไว้แดนประหารนะครับผูกเหมือนพระเยซูเลย แล้วยิง แล้วโทรหาญาติให้มารับศพ ถ้าจะแต่ส่วนใหญ่ถ้าไม่มีญาติก็จะ ให้เอาเข้าไปในฌาปนสถานของเรือนจำ แต่ก่อนที่จะยิงญาติต้องเซ็นรับทราบถ้ามีญาติ ว่าจะยินยอมไหมครับก็จัดการได้เลยแต่ทุกวันนี้เนื่องจากวิธีการยิงเป็นวิธีการที่โหดเหี้ยมก็เลยเปลี่ยนเป็นการฉีดยาหรือสารพิษ ฉีดเข้าเส้นเลือดใหญ่นะฉีดเข้าเส้นเลือดต้องแจ้งคนที่โดนฉีดก่อนนะว่า เดี๋ยวจะต้องฉีดยานะค่อยๆเขาตายไปเรื่อยไม่นิยมฉีดปั๊บตายปั๊บเลย ต้องค่อยเขาซึมยาซึมไปเรื่อยฟังแล้วเป็นไง ยังน่ากลัวอยู่ใช่ไหมนะครับ แล้วตรงในเรือนจำนั้นเรียกว่าแดนประหารนะ ในการฉีดยานี่นะครับก็จะต้องใช้ในประหารเหมือนเดิมแต่ว่าไม่ได้ผิดอ้าว ย้อนขึ้นไปก่อนจะยิงวิธีการอะไรครับประเทศไทย
ก่อนจะยิงก็ตัดหัว
บั่นคอหรือตัดหัวครับในสมัยอยุธยามีการ ทำพนัสนา ก็คือ ลำดาบสามรอบก่อนจะตายต้องแสดงให้ชมก่อนก็ไม่อยากชมอีกนะครับตายแล้วถ้าเป็นปอมชินเอามาเสียบหัวด้วยนะแล้วก็ต้อง เมื่ออยุธยาก็เช่นเดียวกันครับตัดหัวแล้วก็เสียบประจานแห่ไปรอบเมืองนะครับลักษณะนี้ แล้วจีนนี่ยิ่งหนักเลยครับจีนเนี่ยครูดูหนังสือเล่มนี้แต่ก่อนครูชอบมากการประหารชีวิตเนี่ย ไม่อ่านแล้วเพราะครูไม่อยากดึงดูดพวกนี้ก็คือการฉีกร่างสดๆเลยครับโดยการเอาม้าสองตัวเนี่ย มา สองข้างแล้วให้คนขึ้นขี่ใช่ไหมครับแล้วก็ผูกร่างเนี่ยผูกร่างของคนเนี่ยเอาส่วนผูกส่วนแขนสองแขนแล้วก็ขาสองขาเนี่ยดึง ให้ม้าตีม้าให้มันดึงร่างฉีกออกทันทีเลยนี่คือจีนนะครับแต่ ปัจจุบันนี้ก็ไม่มีประเทศใดใช้เท่าไหร่นะ ก็ยังมีบางไม่น่าจะแทบไม่น่าจะมีเพราะมันป่าเถื่อนมากนะครับต่อมา วรรคสองเมื่อกี้สรุปว่ามาตรา19นะครับโทษทุกวันนี้ประหารชีวิตต้องด้วยการฉีดยาหรือสารพิษให้ตายนะจำไว้นะ keyword นะ หลักเกณฑ์และวิธีการประหารชีวิตให้เป็นไปตามระเบียบที่กระทรวงยุติธรรมกำหนด โดยประกาศในราชกิจการกระทรวงไหนนะดูแลเรื่องนี้ ยุติ
ไม่ทำ
ใช่ครับ โดย คนที่ประหารชีวิตนี่เป็นเจ้าที่ของใครครับ
อืม
เจ้าที่ของ เรือนจำเรือนจำขึ้นกับกรมอะไรครับเก่งมากครับนี่เขาอาจจะถามซ้ำไปซ้ำมาวนไปมาครับเราต้องติดจบทุกจุดนะต้องประกาศในราชกิจจานุเบกษาคำว่าราชกิจจานุเบกษานี่คือกฎหมายหนึ่งครับ ราชกิจจานุเบกษาคือกฎหมายหนึ่ง คำว่าราชกิจ เนี่ยใครประกาศครับ พระราชาก็ถือเป็นกฎหมายแต่เป็นกฎหมายที่เสมือนออกโดยพระราชาครับให้ใช้ในพระราชอาณาจักรนะ ต่อมา โดยส่วนใหญ่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาจะเป็นเรื่องสูงนะครับเรื่องในวังเช่นการมอบถวายเครื่องราชแด่เจ้าคุณพระสินีนาถอย่างเงี้ยหรือว่า ถวายเครื่องราชแด่พระราชินีอย่างเงี้ยนะครับก็จะประกาศในราชกิจจานุเบกษาครับ หรือการให้เครื่องราชอิสริยาภรณ์แก่ครูอย่างเงี้ยนะครับหรือการให้เหรียญ ที่สำคัญในด้านต่างๆเช่น เหรียญลูกเสือสดุดีชั้นที่3ครูก็จะอาจจะเป็นครูได้รับตามพระราชบัญญัติการลูกเสือแห่งชาติก็แต่ว่าในการ มันเป็นเหรียญพระราชทานครับก็ จะต้องนำความขึ้นกับทูลต่อไปมาตรา 20 บรรดาความผิดที่กฎหมายกำหนดให้ลงโทษทั้งจำคุกและปรับด้วยนั้น ถ้าศาลเห็นสมควรจะลงแต่โทษจำคุกก็ได้ อันนี้แสดงว่ามีอะไรมาอยู่กลางโทษครับมีอะไรมาเป็นคนพิจารณาโทษครับ
ศาล
ศาลคือใครศาลคือใครครับอยู่ในศาล
อ่า
Justice ก็คือผู้พิพากษาใช่ไหม นะครับก็คือ ผู้พิพากษาเนี่ยเป็นวิชาชีพที่มีเงินเดือนประมาณแสนกว่า
ได้ยินว่า
ทุกวันนี้ได้เกือบ200,000เนาะ
ได้ยินว่ามีรถประจำตำแหน่ง
มีรถจำตำแหน่งแล้วก็ต้องนำความขึ้นกราบบังคมทูลเพื่อโปรดเกล้าแต่งตั้งด้วยเข้าเฝ้าด้วยนะครับ นี่เห็นไหมฟังแล้วอยากเป็นไหม
แต่ว่าเขาบอกว่าห้ามใกล้ชิดกับคน
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอัยการก็เหมือนกัน ศาลเดียวกันเลยแต่อัยการเนี่ย คือทนายความแผ่นดินในอัยการเนี่ยจะส่งฟ้องคดีไหนครับ
โดยการ
คดีอาญานะครับและคดีอาญาที่ไม่มีโจทก์ยื่นฟ้องอัยการก็สามารถฟ้องได้เพราะในคดีอาญาจำเป็นต้องมีโจทก์ไหม ไม่จำเป็นนะครับถ้าใครพบเห็นกระทำความผิดก็ครับอัยการไปเห็นเองก็สามารถนำฟ้องได้เลยนะครับแต่ต้องรวบรวมสำนวน แล้วสำนวนนั้นก็จะต้องเอาจากพนักงานสอบสวนคือตำรวจก่อนอัยการไม่สามารถส่งฟ้องได้เลยนะครับไม่ได้นะครับ ต้องเอาสำนวนมาก่อน ถ้าในกรณีที่มีโจทก์ยื่นฟ้องนะ ยิ่งต้องรวบรวมสำนวนมามากพอสมควรนะครับอัยการคือทนายความของแผ่นดินและในศาลก็มีผู้ไกล่เกลี่ย อีกนะครับในศาลจะมีบัลลังก์ คนนั่งบัลลังก์คือผู้พิพากษาแต่ด้านข้างบัลลังก์ก็คืออะไรฮะ ก็จะมีทนายความแก้ต่างนะยืนอยู่หน้าบัลลังก์นะส่วนด้านข้างก็จะมีเลขาศาลนะครับแล้วก็จะมีผู้ไกล่เกลี่ย นะครับก่อนที่จะตัดสินถ้าหากว่าสองฝ่ายเห็นว่า ยอมให้ไกล่เกลี่ยนะครับ ถ้าไกล่เกลี่ยเรียบร้อยแล้วในผู้ไกล่เกลี่ยในศาลเรียกว่าอนุญาโตตุลาการนะครับ ผู้ไกล่เกลี่ยในอำเภอเรียกว่าผู้ประนอมข้อพิพาทหรือไกล่เกลี่ยในอำเภอการประนอมข้อพิพาทเนี่ยอันนี้มีข้อเคยมีข้อสอบไหมนะ ต้อง มูลค่าของความทรัพย์ในความผิดนั้นไม่เกิน 20,000 บาท เป็นอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการไกล่เกลี่ยของอำเภอนะครับ 20,000 บาทนะอันนี้ก็คือในอำเภอ ถ้าเขาอยู่ทำหน้าที่แบบนี้ในศาลจะไม่เรียกว่าผู้ไกล่เกลี่ยจะเรียกว่า อนุญาโตตุลาการเคยได้ยินเนาะคำนี้เนาะอนุญาโตตุลาการจำไว้นะครับ นี่คือโจทย์ให้นะต่อมามาตรา 20 ถ้าศาลเห็น จะลงแต่โทษจำคุกก็ได้ ถ้าลงโทษปรับด้วยมันหนักเกินไป แล้วบางส่วนมากคดีแบบนี้จะเห็นในคดีที่อาจจะกระทำโดยไม่ได้เจตนา หรือกระทำโดยรู้เท่าไม่ถึงการ คือยังไงฆ่าคนตายโดยรู้เท่าไม่ถึงการเคยมีไหมเคยเป็นไหม เคยเห็นไหม เดินไป ว่าเดินไป มันบังเอิญมันมีนะคดีแบบนี้ก็มีนะ มีมีดวางอยู่เล่มหนึ่งตรงบันไดนะ แล้วไอ้นายกอลื่นแล้วรองเท้าเนี่ยดันไปเตะมีด นายขอเข้าห้องน้ำด้านล่างมีดพุ่งเข้าไปเสียบท้องนายขอในขอตาย ฮะ ฮะ
โทษหนัก
อันนี้ไม่หนักเพราะว่าเขาไม่ได้เจตนาและเขาไม่มองเห็นมีดเลยอันนี้เจตนาโดยพลั้ง หรือ ไม่มีเจตนานะครับไม่มีเจตนา เป็นการ แต่ก็ต้องลงโทษอยู่ดี เพราะว่าส่วนของร่างกายของนายกนั้นไปโดนมีด แต่เขาไม่ได้มีเจตนาแต่มีดดันไปเสียบ นายขอตายเธอว่ามีไหมคดีอย่างนี้มีนะ ไม่ใช่ไม่มีนะครับเช่นขี่รถไปรถมอเตอร์ไซค์วิ่งออกล้อไปชนรถกระบะรถกระบะเสียหลักเธอทำไงรถกระบะชนต้นไม้ตาย มอเตอร์ไซค์ก็เป็นส่วนของเรา แต่เราดันไม่เห็นล้ออันนี้คือเป็นการประมาทนะครับเขาจะเข้าข่ายของการประมาทนะ แต่ในกรณีผิดจากอีกกรณีหนึ่ง เราขี่รถไปดีๆเนี่ยหรือเราเอามีดวางอยู่ดีๆเนี่ยคนอยู่ในห้องน้ำวิ่งถือมีดไม้ใกล้รถแทงตัวเองแล้วเอาลงจับรองเท้าเราไปชนมีดอันนี้ ซึ่งมันไม่ใช่วิสัยของคนปกติอยู่แล้ว แล้วเหมือนกันที่ว่าเราขับรถไปแล้วมีคนวิ่งมาชนรถเราเนี่ยเราไม่ผิดนะครับเพราะเขาวิ่งมาชนเองอันนี้คือไม่ผิดเลยครับเพราะเราไม่ได้มีเจตนาเลยเราขับรถของเราไปแล้วความเร็วเรา20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย
ตายเลยความเร็ว
แต่เขาตายเพราะเขาวิ่งมาปุ๊บเขาหัวชนปุ๊บเลยเหล็กแล้วตายเงี้ยเลือดออกเยอะ มีนะครับไม่ใช่ไม่มีนะ คนนั้นอาจจะเป็นคนปกติแต่คิดสั้นนะครับฆ่าตัวตาย ก็มีนะครับมีเคสแบบนี้ด้วยมาตรา21นะครับตัวนี้ เอาให้ตรงบ่ายโมงแล้วเนาะอีก5 นาทีแล้วเอาให้เต็มเลย ในการคำนวณระยะเวลาจำคุกให้นับวันเริ่มจำคุกรวมคำนวณเข้าด้วยกัน นับวันเริ่มต้นวันที่1เลยนะและให้นับวัน ให้นับเป็น1วันเต็มโดยไม่ต้องคำนึงถึงจำนวนชั่วโมงเข้าใจไหม
เราถึง50 วัน
ไม่ สมมติว่าวันที่1หลังจากที่สืบสวนแล้วส่งฟ้องแล้ว แล้วก็พิพากษาแล้วครับ ศาลสั่งว่าให้จำคุกเวลา 11 นาฬิกา แต่จริงๆวันหนึ่งมันจะเริ่มต้นที่เวลาเท่าไหร่วันหนึ่งวัน
เออเวลา
เที่ยงคืนแต่เที่ยงคืนศาลจะขึ้นมาพิพากษาคดีให้ไปจำคุกไหม ศาลเลยบอกว่างั้นคุณไปจำคุก 11 นาฬิกา ให้นับ 11 นาฬิกานี้เป็น1วันเลย จาก 11 นาฬิกาเลยคุณไม่ต้องมานับจำนวนชั่วโมงเพราะว่าในตัวบทว่านะฮะ โดยไม่ต้องคำนึงถึงจำนวนชั่วโมง นั่นหมายความว่าถ้านายกจำคุกวันนี้ 11 นาฬิกา แล้ววันพรุ่งนี้อีก เมื่อนับถึงวันพรุ่งนี้ในเวลา ของวันหนึ่งเนี่ยมันจะสิ้นสุดที่เวลาเที่ยงคืน ของอีก วันนี้ 11 นาฬิกาไปเที่ยงคืนวันพรุ่งนี้ก็ให้นับว่าจำคุกกี่วัน เข้าใจยัง
อ๋อ
เพราะว่าในตัวบทเขียนว่าไม่ต้องคำนึงถึงจำนวนชั่วโมง นับรวมเข้าด้วยกันให้นับวันเริ่มจำคุกรวมเข้าด้วยกันและให้นับเป็น1วันเห็นไหมครับชัดเจนเลยให้นับเป็น1วันเต็มโดยไม่ต้องคำนึงถึงจำนวนชั่วโมง เข้าใจไหมวันนี้ครั้ง3ก็เป็น1วันเลย ในทางตัวบทตรงนี้นะให้ใช้ตัวบทนี้เลยนะครับวรรคสอง ถ้าระยะเวลาที่คำนวณนั้นเป็นกำหนดเป็นเดือนให้นับ30วันเป็น1เดือนนะครับต่อให้มี31วันก็ตาม ให้นับ30วัน เป็น1เดือน นะครับหมายว่าถ้าเดือนมีนาคมคุณถูกจำคุกเดือนมีนาคมมี31วันคุณจำคุกถึงวันที่30ก็นับเป็น1เดือนคุณไม่ต้องนับวันที่31อีก เข้าใจไหมครับแต่ทีนี้เป็นไง แต่ถ้าเดือน มิถุนายนคุณมีกี่วัน ไม่เดือนไหนที่ไม่ครบ30เดือนเมษายนสมมติ
ไม่ครบ30กุมภา
กุมภาพันธ์กี่วัน28 วันคุณต้องนับอีก2วันให้ครบ30เข้าใจไหมครับถึงจะเป็น1เดือนในการจำคุกถ้ากำหนดเป็นปีให้คำนวณตามปฏิทินในราชการคือปีหนึ่งมี365วัน
28 29
ถ้าไม่ครบปี ถ้า364วันก็ไม่ถือว่าครบปีก็ยังถือว่าไม่เข้าในหลักเกณฑ์ของตัวบทนี้นะครับต่อไปสุดท้ายเนาะมาตรา21วรรคสุดท้ายนะครับวรรค3เวลาเรียกเขาจะเรียกว่าวรรคสุดท้ายหรือวรรคที่3ถ้ามี7วรรคก็วรรคสุดท้ายหรือวรรคที่7ถ้ามี8วรรคก็วรรคสุดท้ายหรือวรรคที่8ของมาตรา21สมมติแต่มาตรา21มีอยู่3วรรคนะครับวรรค3เมื่อผู้ต้องขังพิพากษาถูกจำคุกครบกำหนดแล้วให้ปล่อยตัวในวันถัดจากวันที่ครบกำหนด สมมติว่าวันนี้ครบ30วันเดือนนี้เดือนมีนาคมคุณถูกจำคุกต้องปล่อยคุณวันที่31จะปล่อย30ไม่ได้ถึงแม้มันครบก็จริงต้องปล่อยวันถัดไปตามตัวบท เข้าใจยังครับ ตอนนี้เป็นไงละเอียดมากนะ แล้วรู้สึกว่าสนุกไปเรื่อยใช่ไหม มันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆครับแล้วยิ่งถ้าสมมติว่ามีการไปพบครูตัวต่อตัวครูจะออกเอกสารให้นะครับมีการแจกข้อสอบกฎหมายส่วนใหญ่จะเป็นงานเขียน เพราะมันจะฝึกสมองเราครูสุรศักดิ์เขาชอบข้อสอบกาครูเขียนกทมเนี่ยครูข้อสอบมันจะเป็นแม้ข้อสอบรองผู้อำนวยการเขาจะเขียนไม่มีหรอกการปากมันง่ายไปมันไม่ได้พิสูจน์ความสามารถของคน มันตรวจยากครูเราเลยไม่นิยมแต่ถามว่ากระทรวงเขาอยากให้ครูออกข้อสอบกลางคะแนนครับอยากให้ครูทุกคนออกข้อสอบคะแนนเพื่อเด็กได้ใช้ความคิดคล้ายๆว่า creative thinking คิดเป็นระบบ คิดสร้างสรรค์ วันนี้มีอะไรสงสัยเกี่ยวกับนี่ไหมครับถามนิดนึงได้ไหมให้ถามนิดนึง
ถ้า เยาวชนกระทำความผิดเรื่องการบุกรุกหรือทำร้ายร่างกาย มันจะมีโทษยังไงบ้าง
ในตัวบทของตรงนี้บอกว่าโทษถึงประหารชีวิตกับจำคุกตลอดชีวิตให้ลงเป็น50ปี แต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าเขาแค่บุกรุกเป็นลหุโทษ จำไว้นะบุกรุกเป็นโทษเบานะครับ กับทำอะไรนะอย่างนี้นะ ทำร้ายร่างกายเนี่ยไม่ใช่ลหุโทษนะครับแต่บุกรุกเป็นโทษเบา แต่อันนี้เราพูดถึงโทษประหารชีวิต นะครับ เยาวชนถ้าเขา อายุ อะไรนะ ไม่ถึง18ก็ต้องมาดูอยู่ว่าทำร้ายร่างกายเพราะเจตนาไหมเพราะเจตนาวิ่งไปเอาฟาดหัวโอ๊กไม่ตายเนี่ยคือเจตนาก็ต้องลงโทษแต่เดี๋ยววันหลังจะพาไปดูทำร้ายร่างกายว่าถ้าเป็นเยาวชนเนี่ยจะลงโทษเขาเท่าไหร่ เข้าใจไหมครับเพื่อให้พวกเราได้ แบบไปคิดต่อยอดแต่ถ้าเป็นบุกรุกในส่วนใหญ่เป็นลงโทษเขาจะไม่ลงไม่ค่อยลงอยู่แล้วครับนะครับเพราะบางทีบุกรุกอาจจะไม่ได้เจตนาเช่นเราก้าวไปในบ้านอาจจะไม่รู้ว่าตรงนี้เป็นเขตบ้านเพราะมันเก่ามากแล้วบ้านร้างบังเอิญมีคนวิ่งมาเฮ้ยบ้านกูอย่างสมมตินะก็จะเป็นบุกรุก มันก็เลยเป็นโทษเบานะครับเป็นลงโทษเนาะ แต่ถ้าเป็นอาญาเบานะครับโอเคมีประมาทก็ลงโทษเบานะ โอเคเชิญครับคุณน้าบอก
อันนี้ทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณครับคุณครู
ครับโต๊ะกลางครับ งั้นเวลาเราจะมีคำถามทุกวัน